ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพะเยาครับผม
มันคือเส้นใหญ่แต่ว่ามันเป็นเส้นเล็ก
เส้นใหญ่ยั่วๆจ้า
มันดี
สวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้แปลกหน้าแปลกตาอยู่กันกลางถนนเลยตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพะเยาผมวันนี้ผมพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมคิดว่าน่าจะอร่อยที่สุดในจังหวัดพะเยาและน่าคือนี่เห็นข้างหลังไหม ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอันเจริญครับผมขึ้นชื่อเรื่องลูกชิ้นเป็นร้านที่โด่งดังมากๆในจังหวัดพะเยาครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าดูกันดีกว่าครับผมไปนี่ลูกชิ้นเนื้ออันเจริญไปลุยหิวแล้ว โอเคครับผมมาเราก็สั่งเป็นเส้นใหญ่ครับผมเส้นใหญ่ที่เนี่ยเป็นเส้น signature ที่แบบว่ามันไม่เหมือนที่อื่นนะเป็นทางภาคเหนือหรือเป็นที่พะเยานะมันจะเป็นแบบนี้ผมจะให้ดูเนี่ยคือเส้นใหญ่คือมันจะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กแปลกดีไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงแต่ที่นี่เป็นอย่างนี้ครับผมอ่ะและนี้ผมทำการปรุงไปเรียบร้อยแล้วนี่ ที่นี่ครับเขาจะมีน้ำส้มแบบเป็น signature ของทางภาคเหนือครับคือนี่ผมจะให้ดู นี่
อืม
เป็นน้ำส้มที่เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวหรือกินกับลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันจะออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงมาเรามาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเราดูดีกว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วพอใส่สีน้ำมันก็ แล้วแบบเต็มคำอ่ะ
เอ็นเป็นเอ็นอะเอ็นติดซอกฟัน
คือเออตอนนี้เอ็นติดซอกฟันเลย
<chuckles> เป็นเอ็น
คือต้องเคี้ยวเบาๆไม่งั้นติดแล้วเดี๋ยวมันเอาไม่ออกผมว่านะผมยกให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพะเยาครับผมเป็นไงดูยิ่งใหญ่ไหม
นี่แต่ว่าเขาได้ประกาศรับรองว่าเป็นของดีจังหวัดพะเยาเลยนะ
นี่ดูเนื้อเป็นเนื้อผม
อ้าวแล้วเนื้อมันจะเป็นหมูได้ไงอะ
เออว่ะ <laughs> เออนี่แหละเนื้อเป็นเนื้อ อือหืออันนี้เป็นเนื้อสดครับผม นี่ กำลังดีไม่เหนียวแบบว่านุ่มๆเด้งๆ
อืม
feeling คล้ายๆเนี่ยเนื้อของ เอ็ม เค อ่ะ
เออ
เออแบบคล้ายๆกันแบบนิ่มๆเนื้อนุ่มของ
ใช่ใช่ใช่
เอ็ม เค อย่างนี้เลย
หืม อืม เขาอยากให้ร้านก๋วยเตี๋ยวในกรุงเทพมันมีเส้นแบบเนี้ย
อาจจะมีก็ได้
แต่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อาจจะเป็นพวกแบบก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆไงหน้าบ้านอะไรบางบางบางบ้านอาจจะมี
หรอแคบหมูอ่ะ
เออว่า
ลืมอ่ะ
เราลืมไปได้ไงลืมกินแคบหมู มาถึงนี่แล้ว
แคบหมูภาคเหนืออะมันดี อืมกรอบเฟี้ยวเลย
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญผมร้านตั้งอยู่ที่ถนนหลักเลยอะเส้นที่จังหวัดพะเยาไปเชียงรายครับผมอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามพะเยาครับผมเออเป็นร้านที่ผมแนะนำใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะไปแวะมาลองมาชิมดูครับผมร้านนี้สุดยอดจริงๆเออถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัพครับผมคลิปใหม่มาทุกวันจันทร์และวันศุกร์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เป็นไงเนี่ยไม่พูดไม่จาอะไรอิ่มไหม
ร้อนมากเลยตอนนี้ลืมตาไม่ขึ้น
อ้าวเหรอเขาลืมตาขึ้นไง
ใส่แว่นน่ะอุ้ย
อ้าวเหรออิ่มไหมสรุปอิ่มไหม
อุ้ยอิ่มมากเลย